ก่อนจากกันวันนี้นะคะเดียนขอขอบคุณท่านสมาชิกสมาชิกสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่รักทุกท่านนะคะคณะกรรมการจัดสมาสมัชชาสุขภาพที่ได้ร่วมมือกันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและมีมิตรภาพนะคะ เดียนมาจากภาคเอกชนนะคะ รู้หน้าที่ของตนเองรู้หน้าที่ของครอบครัว รู้หน้าที่ต่อครอบครัวนะคะรับรับผิดชอบอาชีพและธุรกิจของตนเองและปฏิบัติตามกฎหมาย แต่ที่ไม่รู้จักเลยนะคะคือภาคประชาชนสังคมประชาสังคมแล้วก็ เอ็น จี โอ และคนชายขอบ วันนี้ได้ลบได้พบกับคนชายขอบที่เขาให้กำไลมือเดียนเส้นหนึ่งนะคะเขาให้เฉยๆเลยเดินผ่านไปเขาก็ให้ค่ะแล้วก็สวยด้วยนะคะเพราะนั้นก็ดีใจที่มีโอกาสได้เจอคน ที่ไม่ไม่เคยรู้จักโชคดีนะคะที่เดียนได้มาเป็นกรรมการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติต่อเนื่องมาหกปีได้ร่วมทำงานต่างๆภายใต้พรบสุขภาพแห่งชาติได้รู้จักคนดีคนเก่งคนที่ทุ่มเทมีความมุ่งมั่นในการ ทำงานให้ประเทศมีความปรารถนาดีจำนวนมากและทำให้เดียนได้เรียนรู้การพัฒนาขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพที่มีส่วนร่วมในหลายมิติ ทั้งในระดับชุมชนระดับชาติและนานาชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดียนได้รับเชิญจากองค์การอนามัยโลกให้ไปประชุมเรื่อง Expert Consultation on Intersectoral Action on Health ที่เมืองโกเบประเทศญี่ปุ่นเหตุผลเพราะว่าประเทศไทยได้รับการชื่นชมจากนานาชาติว่าเรามีกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพที่เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามาเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานหรือที่เขาเรียกว่า All for Health ที่ประเทศไทยเราจัดสมัชชาสุขภาพครั้งที่ห้าเราเรียกว่าทุกนโยบายเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่านโยบายการพัฒนาสุขภาพของเราเนี่ยก้าวไปทันกับองค์การอนามัย อนามัยโลกนะคะก้าวทันนะคะ ในการประชุมครั้งนี้ทำให้เราเรียนเข้าใจนโยบายขององค์การอนามัยโลกว่าเขาต้องการให้ทุกภาคส่วนมาทำงานร่วมกันเพื่อสุขภาพเพื่อส่วนรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาต้องการภาคเอกชนหรือภาคธุรกิจให้เข้ามามีการมีส่วนร่วมในการคิดและทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของสังคมโลก สานพลังสร้างสุขภาวะชุมชนเป็นเจตนารมณ์ของการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่หกนี้ซึ่งก็ตรงกับเจตนารมณ์ขององค์การอนามัยโลกที่บอกว่า Intersectoral Action on Health ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้แบบเราๆก็คือสานพลังสร้างสุขภาวะชุมชนนะคะ การประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่หก คณะกรรมการทำงานร่วมกันมาสิบแปดเดือนจากเดิมที่เคยทำงานกันแค่สิบสองเดือนนะคะ และวันนี้ได้สำเร็จแล้วอย่างน่าชื่นชมความสำเร็จนี้เกิดจากคณะกรรมการผู้ร่วมงานภาคีเครือข่ายสมาชิกสมัชชาสุขภาพที่รักทุกท่าน ขอให้ทุกท่านรู้สึกเป็นเจ้าของงานสมัชชาสุขภาพ ขอให้ทุกท่านร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างสมานฉันท์ ขอให้มีความสามัคคี คิดดี หวังดี ร่วมกันพัฒนา สมัชชาสุขภาพให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป กระบวนการทำงานของสมัชชาสุขภาพ น่าจะนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานเพื่อขับเคลื่อนกับการปฏิรูปของประเทศไทย และการพัฒนาประชาธิปไตยแบบสิทธิแบบมีส่วนร่วมได้เป็นอย่างดีค่ะ เดียนได้ทำหน้าที่ประธานกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพครั้งที่หกสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ถือโอกาสส่งมอบหน้าที่ประธานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่เจ็ด ให้คุณเจษฎามิ่งสมรนะคะกรรมการสุขภาพแห่งชาติผู้มาจากภาคประชาสังคม ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากกรรมการสุขภาพแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ขอส่งมอบเลยค่ะ ก็เรียนขอขอบคุณทุกท่านนะนะและขอปิดการประชุมสมัชชาสุขภาพครั้งที่หกและเรียนเชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ค่ะ